ช่วยด้วย เออเออนายทำอะไรเนี่ย Tigears เออ
ฮ่าฮ่า
ฮะว้า ฮะ ฮะ Trackodile นายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ว้าเออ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 
ไงเพื่อนทุกอย่างโอเคไหม
ว้า หยุดไล่ตามฉันสักทีขอร้อง
ไล่ตามนายเหรอหมายความว่าไงอะ
ว้า
อะไร อืม อ่า <laughs>
ดีมากสัตว์ที่น่ารักของฉันขโมยไอศครีมนี่มันยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว
อ่า
Jonny เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
ฮ่า Jonny วิกกี้สร้างกองทัพรถอนิมาปีศาจขึ้นมา
อ๋อ
เออ
นายเป็นอะไรไหมเพื่อน
เออ
Tigears นายยังอยู่ไหม
ง่าย Jonny
แทร็กโกวิกกี้กำลังก่อเรื่องอีกแล้วและ Tigears กำลังมีปัญหา
ฉันจัดการเอง โอ้
ช่วยฉันด้วยด่วนเลย
หุบปากหน้าไอ้ลูกแมว
อืม
ขอบใจพวก
อืมอืม อืม
อืม
เฮ้ยไปเอาไอศครีมแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวค่อยมาจัดการพวกเขาทีหลัง
อืม จะปล่อยให้หนีไม่ได้นะ
ฮึม
นายจะหนีไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
แต่แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่คนร้ายตัวจริงเพิ่งเพ่นไปเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ฉันไม่เชื่อนายหรอกนะ ฮะ
อ๋อ
เออ
อืม
อืมพวกเขาไปไหนเนี่ย
บู
ฉันไม่รู้แต่เราต้องไปหาพวกเขาให้เร็วที่สุดนะ
ถูกของนาย
อืม ฮ่า ฮ่า
อ่ะอืม
ฮ่าฮ่า อืม อ่า ฮ่าฮ่า โอ้หาพวกเขาไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ดูสิ
ฉันว่าเราควรตามรอยนี้ไปนะ
ไปกันเลย
เฮ้ย
อยู่นั่นไงเราต้องไปจับเขา
<laughs>
เดี๋ยวฉันมีปัญหานะ
ฮะ
ฉันติดอ่ะ <laughs> ฉันต้องใช้พลังเสริมเพื่อให้ตัวเองออกมาได้นะ
ฉันรู้ว่านายต้องโทรหาใคร
อ่ะฮะ
ไง Tigears
ไง Jonny ฉันต้องการความช่วยเหลือไปหยุดแฝดปีศาจนั่นน่ะ
เอาล่ะเพื่อนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ในที่สุด ทีนี้ก็มาหยุดแฝดปีศาจของเรากันเถอะ หยุดอยู่นั่นแหละ อืม
จัดการมันเลย
ฮ่า แทร็กโคนายจัดการปีศาจแทร็กโคนะ
ตามนั้นเลยเพื่อน เออ เออ ไม่เลวแต่เอานี่ไปซะ
ฮ่าฮ่า เออ ฮะฮ่าฮ่าฉันทำได้ เออ อืมตอนนี้ถึงเวลาไปช่วย Trackodile แล้ว
ยอมแพ้ซะ อืม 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 ขอบใจเพื่อน
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละทั้งคู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋ออย่ายุ่งกับพวกเขา
เราจะไม่ให้เธอหลอกเราอีกแล้ว
เฮ้ยอ้า
ไง
เอามาเออว้าแล้วตอนนี้ก็เอาไอศครีมของฉันขึ้นมาซะดีๆก็ได้ก็ได้ โอ้
<laughs> เออ
อืมอืม
พร้อมจะชิมรสใหม่กันหรือยังเพื่อน
เย้
ฮะว้าว้า
อืมเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เออ
มันไม่ดูสุดยอดเลยเหรอ แน่นอนล่ะเธอนี่เองเอาสีของมันกลับคืนมาเดี๋ยวนี้แล้วทำไมฉันต้องทำด้วยเล่าฉันเกลียดของที่มีสีสันสดใส เหรอร้านของฉันเอ้ยอย่าคิดว่าจะรอดไปได้นะ <laughs> ไงแค่ที่ทุกอย่างโอเคไหมเรากำลังจะชิมไอศครีมแล้ววิกกี้ก็มาขโมยสีของมันไป เธอทำอะไรนะไม่ต้องห่วงกำลังจะไปช่วยแล้ว
สวัสดี Jonny
มีอะไรให้เราช่วยไหม
เพื่อนวิกกี้ก่อเรื่องอีกแล้วนายต้องไปหยุดเธอ
จะไปในทันใด
โอ
หา
้ นี่มันแย่มาก แย่มากจริงๆอ่ะ
อ้า
เออ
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 เออ ไรโน่เกิดอะไรขึ้นน่ะ พอวิกกี้เอาสีเราไป เราก็เริ่มสูญเสียพลังงานนะ
เยวิกกี้จำไว้ร้ายนั่น เขากำลังจะเอาความสุขของเมืองไอนิมาไปอ่ะ
เราต้องไปหยุดเธอ โดยด่วนเลย
ฉันทำได้เกินคาดจริงๆคราวนี้ยอดเยี่ยมไปเลย
เอ๊ะ
ในที่สุดก็จะไม่มีอนิมาโง่เง่าตัวไหนมาหยุดฉันได
เธอ้แน่ใจเหรอ
อ๋อ
อ
อืมื
ม
เออ
อ๋องั้นก็มาดูกันอนิมาขี้แพ้ เฮ้ยเฮ้อ
โอ้ย
ว้า
ฮ่ายอมแพ้ได้แล้วนะวิกกี้
ฉันแค่กำลังเพิ่งเริ่มเท่านั้นไอ้ลูกแมว
ทริคูไม่
เฮ้ย
สีฉัน
ฉันรักงานของฉันจริงๆ
เธอหนีไม่รอดหรอกวิกกี้
แล้วใครจะหยุดฉันเล่านายเหรอ
อ่าฮ่า อ้ายฉันต้องเร็วกว่านี้ถ้าจะจับเธอ
หอ ไง Tigears ทุกอย่างโอเคไหม
Jonny ตอนนี้เหลือฉันคนเดียวแล้วแทร็กโคโดนจัดการ
เข้าใจแล้วเพื่อนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ ฮ่า
ฮะ ว้า <laughs>
อ้าว
สนุกชะมัดเลย
หยุดทำเรื่องชั่วได้แล้ววิกกี้
ฮะ อ่าฮะ
อ่า
เฮ้ยย่า
ย่า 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 เออ
นายจับฉันไม่ได้หรอกนะ
อะ
ฮะฮะ ว้า เฮ้ย
เยี่ยมมากแทร็กโคนายทำได้
ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาแล้ว ทุกอย่างกลับมาแล้ว
หา เหรอ
แล้วเธอคิดกำลังจะไปไหนเหรอ
เฮ้ย เน่เฮ้ยเออช่วยด้วยไม่อยากเชื่อว่านายจะทำแบบนี้กับฉันได้อะ เอออ้า
โอ้
โอ
ฉัน้ว่าเดี๋ยวเธอก็จะชอบสีสันเองแหละวิกกี้
เฮ้ยอย่างน้อยก็เอาไอศครีมสีสวยมาให้ฉันหน่อยแซ่
<laughs>